ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้เราจะมาดูแม่น้ำหนึ่งก่อน
สิ่งที่หนึ่งมาไลฟ์วันนี้หนึ่งอยากหนึ่งเลย อยากได้กำลังใจ สองหนึ่งอยากได้สักขีพยาน มีลูกค้ามากมายหลายคนที่พร้อมจะไปศาลกับหนึ่ง
จบ
พร้อมจะไป ช่วยหนึ่ง ซึ่งหนึ่งขอบคุณตรงนั้นคนตรงนี้มากเลย
มี พยายามว่า แม่น้ำหนึ่งเล่นลิ้นการพนันหรือเปล่า
คือ หากหนึ่งผิด
เพราะของเรา
พระก็ผิด
ไม่มีเว็บการพนันเลย
วัดก็ผิด อาจารย์ให้หวย
มีแต่แม่น้ำหนึ่งเล่นการพนันเยอะที่สุด
เยอะแยะมากมาย คุณไม่ให้หนึ่งปักลิงก์หนึ่งไม่ปักนะคะหนึ่งไม่ยุ่งเกี่ยวเลยเว็บพนันไม่ยุ่งเกี่ยวเลยบ้านหวยไม่ปักลิงก์ไม่อะไรทั้งนั้น
นี่คือ แม่น้ำหนึ่ง
หนึ่งให้แนวทางอย่างเดียว แต่คุณก็ยังบีบหนึ่งไม่ให้หนึ่งให้แนวทางเลย แฟร์กันหรือเปล่า มีใคร จริงๆนะหนึ่งไม่อยากจะใช้คำนี้นะ มีใคร
คือ แม่น้ำหนึ่ง เขาไลฟ์สด บอกว่าณไปขึ้นศาล ขอพันมืดตึ๊บ บอกว่า ณไปขึ้นศาล วันที่30กันยายนนี้ แล้วก็ แม่น้ำหนึ่ง บอกว่า นักขึ้นศาลวันที่30กันยายน ก็หา ให้คนเล่นการพนันลิ้นการพนันก็ไม่ดี นะครับ เมื่อวันที่8แม่น้ำหนึ่งไป ประพฤติกรรมที่ศาลจังหวัด โคราชหรือ คนในโคราชเรียกว่าศาลจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ พรุ่งนี้เป็นวันหวยออกนะครับ วันนี้ให้แนวทางรัฐบาลไทยเขียนสวยมากเลยนะครับ แคปหน้าจอนะครับ นี่แคปหน้าจอนะครับ นี่แคปหน้าจอด้วยนะครับ นี่แคปหน้าจอด้วยนะครับ โอเค คือ หนูให้แนว ผมให้แนวทางรัฐบาลไทยรอบนี้ ผมให้แนวทางรัฐบาลไทยรอบนี้จะไม่มีการ ปัดลิงก์ไม่มีบ้านลิงใบหวยก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่เหมือนแบบแม่น้ำหนึ่ง นะครับ แนวทางซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะ ให้แนวทางลอตเตอรี่นะครับ หน้ามืดบอก ให้แนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะครับ นะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะคะขอให้ประชาชนซื้อ ขอให้ประชาชนซื้อลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่1หรือ เลขท้าย3ตัวหรือเลขท้าย2ตัว นะครับเลขหน้า3ตัวนะครับ คือ ถ้าคุณถูกหวยรอบนี้ก็ได้สิทธิ์นะจ๊ะ เดี๋ยวฟังอีกทีหนึ่งของแม่น้ำหนึ่ง
จะให้ได้
ดูฟังที
ไลฟ์ตัดแน่เลยดูเลย ไม่หยุดจริงๆ บอกพี่แดนให้พี่แดนโทรไปบอกเขาดี เนี่ยก็โทรไม่หยุดตัดสายทิ้งก็โทร เบื่อมากเลยอะ อะไรแล้วมีคนโทรเข้า
นี่ใช่ไหมมันจะจ่ายทิ้งแบบ ของขึ้นเลย <laughs> นะแม่น้ำหนึ่งเลยขอโทษนะ คือ ขอละนะคะ ต้องขอลานะคะ จบการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันวันหวยออกนะครับขอบคุณค่ะ